แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบประชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอน้ำตาถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
ตุล
จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่ง
ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
ตุล
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีตุลเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ เก้าดาบ Strength เก้าถ้วย Judgment Knight of Pentacles Queen of Wands สิบไม้เท้า Knight of Wands The Empress และ The Fool ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความเครียด มีความกังวล ปวดหัว คิดมาก จนอาจถึงขั้นนอนไม่หลับค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความแข็งแกร่ง มีการบริหารจัดการเก่ง ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็ไม่อาจทำอะไรคุณได้ แถมคุณยังจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีความสมหวัง มีความหวังเป็นจริงค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีการตัดสินใจ จะมีเรื่องสำคัญมากๆเข้ามาให้ตัดสินใจค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมา คุณมีความละเอียด มีการใส่ใจ รักอิสระ กล้าออกไปหาเส้นทางใหม่ๆค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ความสามารถของคุณ ถ้าคุณมีภาระหน้าที่หรือการทำงานมากเกินไป จนไม่สามารถขยับตัวไปทำสิ่งอื่นๆได้ คุณก็สามารถจะแก้ปัญหาหรือเผชิญปัญหานี้ไปได้ค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง ชอบเสี่ยง มีการลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยความรวดเร็วว่องไวค่ะ คุณอาจจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นแม่ คุณจะเจอแต่ความสุขสบาย มีเงินทอง มีความมั่งมี ถ้าเป็นหญิงก็อาจจะหมายถึงมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่ The Fool บอกถึงว่าคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีความเสี่ยง แต่ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหน คุณก็อยากขอลองค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีตุลลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีพิจิกค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย